คุณผู้ชมครับขุนพลกิเลนผยองของเราฝึกซ้อมช่วงเย็นนะครับณสนามการประปานครหลวงในย่านแจ้งวัฒนะใกล้ๆกับสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนฟุตบอล ThaiLeague สัปดาห์ที่ 15 ของสโมสรในการบุกเยือน LamphunWarriors ในวันเสาร์ที่ 11 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับ แน่นอนการเตรียมทีมเหลือเวลาเพียงแค่ประมาณ 7-8 วันเท่านั้นเองนะฮะและก่อนหน้านี้สโมสรเองก็ได้ปล่อยให้นักเตะกิเลนผยองพักผ่อนไปในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับรวมไปถึงพวกเขายังไม่ได้พักในเลกแรกกันเลยนะฮะก็ได้ปล่อยยาวกันเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้น timing เวลาเหลือค่อนข้างน้อยฮะต้องเติมในส่วนของฟิตเนสเข้าไปให้กับเหล่าขุนพลกิเลนผยอง แล้วก็ต้องเรียกคืนความคุ้นเคยเดิมๆในเรื่องของฟุตบอลกลับมาให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ เพราะว่าเกมหน้าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยากมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชมเนื่องจากโค้ชกามาเองทำทีมค่อนข้างที่จะละเอียดนะฮะเวลาที่จะเจอกับทีมเมืองทองและเกมเยือนมันเป็นเกมที่ยากเสมอที่สำคัญเมืองทองเองสถิติเกมเยือนไม่ดีเอาซะเลยล่ะครับคุณผู้ชมก็โค้ชจีโน่เองก็มีเวลาเตรียมทีมเซตทีมอีกประมาณ1สัปดาห์ด้วยกันนะฮะก่อนที่จะบุกเยือน LamphunWarriors ครับ ก็เดี๋ยวเราจะปล่อยภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมบางส่วนของสโมสรเมืองทองณสนามการประปานครหลวงให้กับแฟนคลับสโมสรเมืองทองได้ชมกันนะครับ
Hop, hop. Press, press, press.
Come on, come on, come on, come on.
Go to press, go to press. Bravo.
Come on, come on, come on. Yes, Tom.
Go, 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 Haman.
เดินเลยเดินเลย
Bravo.
Good, nice Joe. Play, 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 play.
Come on.
Yes, good. Play, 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 Play.
Shoot, shoot, shoot. Bravo. Bravo. One,
One, one,
one, one, one, one. Play, play. Go, go, go. Come on, come on, come on. Hop, hop, hop. Press, not watch it. Go. Bravo. This is pressing.
Play, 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 play.
Guys, not watch. Go to press. Go to press.
เดินเลย นะเข้ามา press เลยนะเดินเลย
สีน้ำเงินไล่ก่อนก็ได้โอเค เร็วเร็วเร็วหน่อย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  Pass move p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 ass move นะครับ pass move pass move up up pass move pass move pass move สีขาวก็เล่นกับเขียวขาวเล่นกับเขียว pass move น้ำเงินเดินน้ำเงินเดินน้ำเงินเดินย้ายพื้นที่เร็วๆย้ายพื้นที่เร็วๆเพ่เพ่เพ่สกอร์โก้หนึ่งเว็บเป็น
Bravo.
cannot same area same area
Yeah, but bravo, press.
แต่ว่า เพชรดีแต่ว่าไม่ได้ประตูนะครับครับครับ ครับ
Press, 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 press in. Bravo, bravo.
โอเคโอเคเดินเร็ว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  ครับย้ายพื้นที่ย้ายพื้นที่เพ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 ่ครับ เอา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 ครับครับครับ ดีมากดีมากสำหรับ อัพแม็ก
Play, play, not run with the ball.
ครับครับ
Play, play.
พยายามให้บอลเคลื่อนที่แล้วไปยิงประตูอื่นอย่าเอาชนะด้วยเลี้ยงไปยิง ครับ เคเคเคครับหลังเข้าหลังเข้าโอ๊ตเพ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 หลังเข้าแค่คนเดียวเคนครับ เพเพ ครับครับครับน้ำเงิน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 จะหมดแล้ว เอาให้ได้เอาให้ได้ประตูยังไม่มา เอาเอาเพครับ เอาเอาครับ เอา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 ครับครับเพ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  เอาup up ลุกกันเล่าลุกกันเล่าลุกกันเล่าแล้วเน่าลุกกันเล่า When intercept the ball เปลี่ยน สีเขียวเดินไปฝั่งนู้นครับสีเขียว ได้หนึ่งแต้มนะครับทิ้งได้หนึ่งแต้ม
Together, together, press together.
Keep guy, keep, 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 keep the ball, keep the ball. Come on, come on, come on, come on. เสียบอลเข้าเข้าเข้า
Bravo.
เสียบอลเข้ามาแย่งบอลต่อ If you lose the ball, come inside to play.
He said das du nicht schießen, Mensch.
Come on. Up, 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 up. Come on, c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 ome on. Too easy, too easy.
Go, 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 hop, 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 hop. Hey, ping, ping!
Come on, come on.